พร้อมกันดูต้นนี้สิคะ ตายซาก ส่วนต้นนั้นเติบโต นี่เขามีพลังชีวิต ส่วนเนี้ย หมดแล้วไม่มีพลังชีวิตแล้วไปเดินต่อไม่ได้แล้วตายซาก ชีวิตคนก็ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าขาดพลังชีวิตแล้ว ชีวิตก็เดินต่อไปไม่ได้ค่ะ เสียกำลังใจ ถอดใจอ่อนแอล้มลง ไม่ว่าจะเดินทางโลกหรือเดินทางธรรม ก็ไม่ต่างกันสักนิดนะ ถ้าขาดพลังบุญหนุนนำแล้ว เดินต่อไม่ได้หรอกค่ะ และแถมยังผิดศีลผิดธรรมเป็นพลังบาปมาเผาผลาญความดีตัวเองออกจากจิตจากใจ มีชีวิตกูจะเหมือนมีชีวิตตายซากเหมือนต้นไม้นี่แหละค่ะ เหมือนกันเนี่ย อันนี้ปลูกเมื่อปี 60 นะเนี่ย ได้กล้ามารุ่นอีกรุ่นหนึ่งจากพ่อประทีปมัน เห็นไหมเขามีพลังชีวิต ปีแรกเนี่ย ต้นเนี้ยเป็นกล้าไม่ใช่สิ ต้นนี้คือต้นกล้า ปี 2 นี่ปี 60 นี่ปี 61 นี่ปี 62 ปี 62 อันนี้ปี 63 ค่ะ หน่อใหญ่ไปเรื่อยๆ ลำใหญ่ไปเรื่อยๆ ถ้าพลังชีวิตยังอยู่ ก็จะพัฒนากอของเขาให้ลำใหญ่ต้นใหญ่ไปเรื่อยๆ แล้วก็หน่อดกไปเรื่อยๆ เป็นประโยชน์ให้ผู้คนได้เอาไปกินไปแกง เป็น นี่ปีที่แล้ว นี่ปี 62 นี่ปี 60 นี่กล้าที่ได้มาคืออันนี้ นี่ปี 62 ได้หนึ่งลำ มาซุ่มหลบกันอะไรอยู่นี่ ปังกระต่ายน้อยเลยลูก ไปลูก ยุงหลาย ไปลูก ยุงหลายมาก มาเร็วๆ สามเสือ ตามยาย นี่แท้งสามลูกที่สวนป่า เอาไว้รดน้ำต้นไม้หน้าแล้งค่ะ สร้างเมื่อปี 58 นะ นี่แท้งสามลูกนี่ค่ะ นี่คือสวนป่าคุณแม่ค่ะ สวนป่าพุทธธรรม เอาไว้เป็นเขตธุดงค์กรรมฐานแขวนกลดหน้าแล้งค่ะ โอ้ อีก 3 ปีข้างหน้าจะร่มรื่นมากเลย ดูสิ ดูสิ ปีนี้มะม่วงก็ให้ผลตั้งหลายลูกอะ เก็บกินจน นี่ก็กอไผ่กำลังเริ่มเติบโตตามหลังรุ่นพี่ อันนี้ปลูกปี 60 ค่ะ ที่ตัดแจกนะปลูกปี 57 ค่ะ ปีแรกเลยที่เบิก นี่ก็แท้งน้ำใหญ่ ใช้ส่วนข้างล่างเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำด้านล่างค่ะ รับน้ำฝน